ใช้บล็อกเบอร์32ครับ ถอดหัวเพลาเลยครับ กุญแจขัดไว้ด้วยนะครับกัน เอาไขควงขัดด้วยนะครับ ถอดลูกหมากกันโคลงครับตัวนี้ครับ แน่นแน่น ถอด ลูกหมากกันชักนอกออกนะครับที่ติดกับปลายแหลกนะครับจะมี ตัวล็อกสลักอยู่ดึงออกเลยครับเป็นกิ๊บ ดึงออกละ ตัวนี้ฮะ แล้วเวลาประกอบก็อย่าลืมใส่กันไว้ด้วยนะครับ ถอดออกเลย ใช้ค้อนตอกออกนะครับ ทำการถอดออกให้หมดเลยครับอันไหนที่มันเกี่ยวกับที่เราจะเปลี่ยนเพลาครับ ลูกหมากกันโคลงก็ถอดออก แล้วก็ลูกหมากไอ้ ปีกนกครับ ข้างล่างนะครับ3ตัวนี้ยิงออกเลยครับ ครับนี่เป็นเส้นเพลาเส้นเก่าครับเราสามารถถอดออกมาได้แล้วครับ ก็สภาพก็ เสียงดังครับเวลาเลี้ยวอ่ะเลี้ยวหรือยูเทิร์นก็ดังแก๊ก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 ตามรอบล้อวิ่งเลยครับ ก็สาเหตุเพราะว่าใช้งานมานานแล้วเป็นแสนกิโลแล้วหลายปีแล้วฮะ ไม่ต้องรอให้มันขาดเลยเวลามันจะดังมันก็ดังครับ เนี่ย หัวเพลาหลวมหมดแล้วครับ อันใหม่นี่มาซื้ออันใหม่มานี่แน่นปึ๊กเลยครับขยับแทบจะไม่ดิ้นเลยครับแต่นี้ตัวเก่า คลิปก่อนหน้านี้ผมเคย ลงคลิปไปแล้วครับวิธีเปลี่ยนเพลา เช็คเพลา ผมเปลี่ยนไปเส้นหนึ่งแล้วครับเส้นยาวตัวนี้เส้นสั้นครับ เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ใส่เลยครับ ตัวนี้ใส่เส้นใหม่ไปแล้วครับ เส้นใหม่ ก็จะใหม่นะฮะ วิธีถอดเพลาออกผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วครับก่อนหน้าที่จะลงนี่ฮะ เพราะผมเคยลงวิธีเปลี่ยนเพลานะครับ ถอดออกก็ต้องมุดใต้ท้องครับใต้ท้องแล้วก็งัดออกมาหรือใช้สลักตอกออกมาเพื่อจะช่วยนะครับ ส่วนปลายเพลาก็เอาเชือกมัด ห้อยไว้ครับเพราะว่าถ้าไม่มีคน จับครับอย่าลืมเอาถังไปรองน้ำมันเกียร์นะครับ เวลาถอดเพลามันจะน้ำมันเกียร์จะไหลออกมาฮะ พอไหลออกมาเสร็จแล้วก็ทำประการประกอบแล้วค่อยเติมไปใหม่ก็ได้ครับถ้ามันออกเยอะ แล้วก็เสียบเพลาใหม่เข้าไปครับดันเข้าไปตึ๊กพอดันเข้าไปเสร็จ น้ำมันเกียร์มันก็จะหยุดไหลครับแล้วก็ลองหมุนเพลาดูว่าล้อมันหมุนตามไหมครับล้อฝั่งนู้นหมุนตามก็แสดงว่ามันเข้าสุดละ ตัวนี้ผมเทสหมดแล้วหมุนเข้าละ ถ้าใครใส่ไม่เป็นหรือ ถอดไม่เป็นก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับผมทำการวิธีเปลี่ยนเพลา แต่ผมเปลี่ยนเส้นยาว วันนี้ผมมาเปลี่ยนเส้นสั้น เพราะว่ามันยังมีอาการดังอยู่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ทำการใส่ ตัวนี้ จะเป็น ลูกหมากปีกผีเสื้อครับ ตัวนี้เราก็ทำการงัดใส่ให้มันที่เดิมเลยครับกดลงมา ยึดน็อต ไว้เลยครับ ลูกหมากปีกนก มีน็อตยึดอยู่3ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาย้ำอีกที ทำการประกอบให้เข้าที่เข้าทางนะครับลูกหมากกันโคลงก็ ขันน็อตเข้าไปให้ที่เดิมมัน ยิงเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยขันน็อตย้ำอีกที แล้วก็ ลูกหมากกันชักนอกนะครับหมุนเข้าไปเลยครับเพียว อย่าลืมใส่กิ๊บล็อกตามไว้ด้วยนะครับตัวนี้ กิ๊บล็อกของมัน ตัวนี้นะครับกิฟล็อกยัดเข้าไปเลยครับรูนี้ ปึ๊บ แล้วก็งัดปิดเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับที่มันแถมมาให้ ยังใหม่เลย หมุนเข้าไป ใช้บล็อกเบอร์32ครับหมุนเข้าไปเลยครับ จานเบรกมันหมุนตามให้เอาอันนี้สลักเนี่ยนะครับขัดไว้ครับ ขัดจานเบรกเนี่ย ปึ๊บ ตอนนี้เพลาเปลี่ยนใหม่แน่นปึ๊กเลยครับไม่มีขยับเขยื้อนเลยฮะ เสร็จแล้วก็เราก็ย้ำเลยครับ ย้ำแรง สลักตรงนี้ตอกลงครับกัน เวลามันจะขยับเขยื้อนครับไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับ ตอกสลักยัดไปเลย นี่ฮะ ตอกยัดไว้ คราวนี้มันก็จะไม่หลุดแล้วครับเพราะว่าตัวนี้ ยึดล็อกไว้แล้วก็ตอกย้ำไว้ กันมันหลุดนะครับ เสร็จแล้วครับ เป็นคลิปที่แบบ ทำด้วยตัวเองได้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ล้อเลยครับ พวกนี้ก็ย้ำให้มันแน่นนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ล้อแล้วก็ขันน็อต เสร็จละ คราวนี้ก็ขับได้สบายแล้วไม่มีเสียงดังละเพลาใหม่สองข้างละ โอเคครับก็ งานนี้จบแบบ ไม่ต้องไป ซ่อมที่อื่นละขอให้ตรงจุดก็รู้ว่า อาการนั้นก็จะหาย ไม่ต้องไปเช็คที่อื่นละเพราะว่าอาการที่ผมบอกว่ามันเสียงดังแก๊กๆก็ ตัวนี้ครับเพลาเนี่ยแหละ ช่วงล่างนี่ถ้ามันดังอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันอีกที โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ล้อแล้วก็เสร็จละเอารถไปขับได้แล้ว อย่าลืมฝากกดติดตามคลิปไว้นะครับ มีคลิปดีๆเราจะมาเสนอให้สมาชิกได้ชมกันต่อครับขอบคุณครับ